ฮะ ตัวไหนอยู่ก็บอกหมื่นกว่าว่ะ ใส่ไปละมึงไปละหมื่นกว่า เออ บ่หลายยังวะ ฮะ นี่แล้วกำลังนี่ละจอแอด กินอย่างดีนะเผาหลาย
เป็นวันเปิดบวกแท่ง แต่ถ้าบ่เสียก็มีโอกาสเจ้าได้อยู่เนาะ มันบ่เสียบก็บ่ได้มันมันมันเผามันหลายแฮงโพด
จ้าวสี่ร้อยล่ะคันบ่เสียบเห็นบ่ล่ะ
เผาจะเหลือแต่กลางเนาะ เออ
จ้าวสี่ร้อยเพิ่นคันบ่เสียบนี่
พอเหลือเผามันเหลือแต่กลางเนี่ยมึงแต่พอเผาในที่กลัว
เสียบลงมากันนาทีกว่า
เออ สมแล้วที่เธอเสียบ ขึ้นก็ยัง
บ่มีกวนมีหยังเลยทั้งสั้นอย่างเดียวเลยเนาะ แล้วมันถือไปถามมึงซื้อมึงก็จะไปมึงอยู่หั่นล่ะ
มึงนึงก็พี่
มึงเฝ้าของอยู่นี่เด้อห้ามไปเด้อ เฝ้าไม้ล่างนี่
ผมไปยังไงอยู่ไม่วัดอยู่
บ่บ่ มาเอามาเอา
เอาเนี่ยดิ เอาไปเอากันเนี่ย โอ้ยไปเล่นซื้อ
อากาศตอนนี้สามร้อยแปดสิบพันไปเลย
ไปเดี๋ยวมาดูพี่ ฮะ
กินไปแล้ว
ไปเรียนดู
สามร้อยแปดสิบพันไปอยู่
ช่วยกัน เนาะ
ผู้นี้ลูกน้องสั่งการไว้แล้ว ไอ้เตี้ย แรงแรงเฮ็ดงานบ่ได้ โอ้สร้างคนแก้ไขเอาละ แม่น มันเผาหลาย
มันมักเมฆฝนบ่มันค่อยสิ เอาแบบบ่เห็นหัวนะ
เป็นทีมงานเทวดานะครับมาคุยกันนะครับ
ครับผม ครับผมจังไหนก็ได้จูดก้อนสามเทียบหน้าถ้าเบิ่งโลด เรียนกันก็ได้ผู้ละยี่สิบ
เอาเยอะหลังไหมเอาเยอะหลัง มาพี่
เทวดา
บ่ได้มันถ่วงไหมไม่ได้ถ่วงไหมล่ะ เอ้า สามสองหนึ่งใช่
เอาเป็นทีมงานเทวดาด้วยกันเด้อบังไฟบางนี้นะครับ ของคุณพนมกองติดแก้วนำมาถวายปูพระธาตุนะครับ อะไรเรื่องไหมเขาเพื่อเป็นการบอเสียเวลา เอาครับผมก็ตอนนี้รีบมาแจ้งเลยนะครับ เรียบร้อยไหมครับ นี่ ห้าสิบแปดสิบที่หกสิบแปดสิบเพื่อแล้วเนี่ยเพื่อเอา เออนี่ห้าสิบแปดสิบหกสิบแปดสิบ บริการที่บริการน้องเหมือนเดิมเด้อนะครับดูที่เอ็มเมา มามาสนใจมาก ก็คงลองนะครับสมุนสมุนนะครับสำหรับวันนี้ ก็มัดแน่แหลกมัดแน่มัดแน่มัดหน่อย แล้วแต่ผู้เขาถือเขาก็ถือนะครับ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานลูกอีสาน บั้งที่สอง
ไปลูกป่า
หวังเหลือเกินนะครับชัยชนะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆขอให้ทีมงานลูกอีสานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไปไปบินไป ไปลูกไป
คืองามคือบังแรกครับ
ไป ไปลูก ไปบินไป
นะ นี่ เบิร์นะครับจะยิ่งเขาได้รูปลักษณ์แบบใด พอตอนนี้เพิ่งจะได้สามสิบวิ จะแหลมหรือบอรอเวลานะครับ
เบียดไปลูก
ดันบอ นกเอ้ย นกเอ้ย อ่าเบิ่งการ เบิ่งการเผาด้วยเด้อ เบิ่งนะครับ แนมขึ้นไป ถามว่าวันเบาแล้วก็เผาไป
เผาหลายเบาหลาย
พอพอลูก
อ่ามันเอาหัวดองอยู่ปานนั้นมาเสียบกับพี่ทองตอนแล้ว ไม่ มาสั่งว่าเดี๋ยวบุกเอ้ยอยู่น้ำกันก็ไปมาสั่งวัดกูท่านขึ้นคักเนี่ย
เบิ่งนะท่าน มันยังติดตลอดนะครับ